สวัสดีครับน้องครับสำหรับในเทปนี้นะครับพี่จะมาเฉลยแบบทดสอบเคมีกันนะครับน้องครับแบบทดสอบเคมีที่น้องได้ไปเนี่ยนะครับหน้าตามจะเป็นบล็อกแบบนี้เป๊ะๆเลยนะหน้าที่น้องนะครับก็คือดูคลิปนี้แล้วจดจำนะครับสูตรชื่อตัวแปรว่าแต่ละตัวชื่ออะไรแล้วเวลาน้องไปทำแบบทดสอบเนี่ยให้เขียนตามนี้เป๊ะๆเลยโอเคไหมฮะห้ามผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับเพราะทั้งหมดนี้ที่พี่ใส่มาคือสูตรที่สำคัญในการคำนวณเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับถ้าพร้อมแล้วน้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับอย่าเพิ่งจดนะดูให้จบหมดก่อนนะครับแล้วค่อยจดทีเดียวนะครับลองจดลองซ้อมดูแล้วเจอกันในตอนทดสอบนะครับพี่จะเริ่มนะครับเริ่มต้นนะฮะพี่จะมาเริ่มที่บล็อกด้านขวามือสีน้ำเงินก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เติมนี่ครับ n นะฮะ n ก็คือจำนวนโมลนะครับ n เท่ากับ G ส่วน M ใหญ่นะฮะ G ก็คือมวลของสารนะครับ M เราเรียกว่ามวล โมเลกุล เท่ากับ N หารด้วย AN AN เรียกว่าเลขอโวกาโดนะครับ N ตัวนี้เนี่ยคือจำนวนโมเลกุล AN นะครับเลขอโวกาโดมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 เท่ากับ V หาร 22.4 เท่ากับ V หาร 22,400 V ทั้งสองตัวนี้นะครับก็คือปริมาตรนะครับเป็นปริมาตรของแก๊สด้วย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย พี่ใส่จุดไว้จุดหนึ่งนะครับน้องต้องดูวิดีโอถึงจะทำถูกถ้าใครไม่ใส่ตรงนี้ตามที่พี่บอกถือว่าผิดนะฮะพี่จะให้ผิดเลยทันทีคือ V ตัวนี้เนี่ยถ้าน้องใช้ 22.4 เนี่ยให้น้องเขียนไว้ด้วยนะครับว่า V ต้องลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วถ้าน้องใช้หาร 22,400 เนี่ย V ตัวนี้ต้องหน่วยลูกบาศก์เซน น้องต้องใส่2ตัวนี้ให้พี่เห็นด้วยในกระดาษคำตอบโอเคป่ะถ้าไม่ใส่พี่ให้ผิดตามนี้นะบอกไว้แล้วนะครับ ต่อไป น้องมาดูบล็อกที่2ครับตรงนี้นะฮะด้านบนตัวนี้คือเรื่องของการเตรียม สารละลาย การเตรียมสารละลายเตรียมได้3แบบนะครับแบบแรกก็คือเตรียมจากสาร บริสุทธิ์ ต่อไปนะครับเป็นการเตรียมโดยการเจือจาง และอันสุดท้ายคือเตรียมโดยการผสม มาดูสารบริสุทธิ์ก่อนครับสารบริสุทธิ์นะครับตั้งว่า N เท่ากับ G ส่วน M ใครเขียนแค่นี้พี่ให้ผิด N ตัวนี้น้องต้องห้อยด้วยตัวถอถุงนะครับหมายถึงจำนวนโมลของตัวถูกละลาย G ตัวนี้ก็ต้องห้อยด้วยตัวถอถุงคือมวลของตัวถูกละลาย M ตัวนี้ก็ต้องห้อยด้วยตัวถอถุงคือมวลโมเลกุลของตัวถูกละลายใครไม่เขียนพี่ให้ผิดบอกแล้วนะโอเคนะครับ เท่ากับอะไรอีก C V ส่วนพัน V ตัวนี้น้องต้องห้อยด้วยสอเสือนะครับเราเรียกว่าปริมาตรสารละลายใครไม่ห้อยสอเสือพี่ก็ให้ผิดนะครับส่วน C ตัวนี้คือความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร นะครับตามนี้นะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ M เล็กคูณ W ส่วนพัน W ตัวนี้ต้องห้อยด้วยตัวทอทหารนะครับเราเรียกว่ามวลของตัวทำละลายใครไม่ห้อยทอทหารพี่ก็ให้ผิดอีกนะครับ M เล็กตัวนี้เราเรียกว่าความเข้มข้นในหน่วยโมล ต่อกิโลกรัม ต่อไปนะ กรอบตรงนี้นะครับเป็นสูตรการเปลี่ยนความเข้มข้นจากหน่วยโมลต่อลิตรนะฮะให้กลายไปเป็นเปอร์เซ็นต์ มีด้วยกัน2สูตรสูตรแรกครับ C เท่ากับ 10 คูณกับเปอร์เซ็นต์ คูณกับ D คือความหนาแน่นแล้วหารด้วยมวลโมเลกุล อีกสูตรหนึ่งหน้าตาคล้ายกันเป๊ะครับ C เท่ากับ 10 คูณกับเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีตัว D นะ หารด้วยมวลโมเลกุลถ้าไม่มีตัว D เปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร แต่ถ้ามีตัว D ตัวนี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับน้องต้องรู้ไว้ว่ามันคือเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อมวลหรือเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรต่อปริมาตรโอเคไหมฮะ ต่อไป มาดูสูตรการเจือจางบ้างการเจือจางครับ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ผสมนะครับ C รวม V รวมเท่ากับ C1 V1 บวก C2 V2 นี่คือสูตรสำหรับการเตรียมความข้นแบบผสม ต่อไป ด้านขวามือบล็อกสีส้มนะครับเป็นเรื่องของสมการ เคมี ซึ่งสมการเคมีที่พี่กำหนดให้คือตัวนี้ 2a บวก 3b ได้ 4c ขั้นที่ 1 เวลาน้องคำนวณเรื่องสมการเคมีให้น้องเอาจำนวนโมลของสารตั้งต้นตัวแรกคือโมลของ A แล้วหารด้วยสัมประสิทธิ์ซึ่งสัมประสิทธิ์ในที่นี้หน้า A มาเลข 2 แปลว่าตัวนี้ให้น้องใส่เลข 2 เข้าไปว่าสัมประสิทธิ์คือ 2 ต่อไป ก็เอาโมลของสาร B หารด้วยสัมประสิทธิ์ซึ่งสัมประสิทธิ์หน้า B คือเลข 3 สัมประสิทธิ์ตัวนี้น้องต้องแทนด้วยเลข 3 โอเคไหมฮะจากนั้นน้องก็ไปคิดเลขออกมาเวลาน้องทำจริงๆอะนะก็ไปคิดเลขออกมา2ตัวเนี้ยเอามาเปรียบเทียบกันพี่บอกว่าเราจะใช้จริงๆแค่ตัวเดียวตัวที่ใช้จริงๆที่เราใช้ตัวเดียวเลยนะต้องเลือกใช้ตัวน้อย ซึ่งตัวน้อยเนี่ยเราบอกว่าให้มันเท่ากับจอจานก็คือจิ๋มของเรานั่นเองจิ๋มเราต้องใช้จิ๋มน้อยๆจิ๋มเล็กๆโอเคไหมเมื่อน้องได้จิ๋มมาแล้วเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่2ซึ่งขั้นตอนที่2คือขั้นตอนของการหาสิ่งที่โจทย์กำหนด โทษทีหาสิ่งที่โจทย์ต้องการ ถ้าโจทย์ต้องการ มวลของ C นะครับให้น้องตั้ง3ตัวคือจสมจิ๋มสวยมากไม่ใช่ จอจานตัวนี้ก็คือจิ๋มที่น้องคิดได้นั่นเองสอเสือคือสัมประสิทธิ์นะครับซึ่งถ้าตรงนี้เราต้องการหาของ C สัมประสิทธิ์หน้า C คือเลขอะไรเลข4แปลว่าสัมประสิทธิ์ให้แทนด้วย4มอม้าคือมีอะไรก็เอามาอย่างตัวนี้หา G G ข้างล่างมีมวลโมเลกุลแปลว่าให้น้องเอามวลโมเลกุลมาโอเคไหม ถ้าน้องหาจำนวนโมลของ C ให้ตั้งเหมือนเดิมจสม จิ๋มตัวนี้ก็คือจิ๋มตัวนี้ สอเสือคือสัมประสิทธิ์อ้าวหน้า C สัมประสิทธิ์เลขอะไรเลข4ใส่4มอม้าเขาบอกมีอะไรก็เอามา n ตัวนี้ข้างล่างมันส่วน1ใช่ไหมน้องก็คูณเท่าไหร่คูณ1จบนะดังนั้นข้อสอบพี่หน้าตาแบบนี้น้องเติมให้ได้เป๊ะๆแบบนี้โอเคไหมฮะต้องเป๊ะตามนี้ช็อตที่พี่บอกว่าระวังให้ใส่ด้วยถ้าใครไม่ใส่พี่ก็ให้ผิดนะครับจุดไหนบ้าง จุดแรกตรงนี้ครับปริมาตรนะครับจุดที่2คือนี่ตรงนี้ทั้งหลายแหล่เนี่ย น้องต้องห้อยให้ถูกนะครับโอเคไหม เรียบร้อยตามนี้ครับน้องไปดูซะ